<laughs> จกเหนียวอันนี้มาจกเหนียวอ่ะ ไปจกเหนียวให้ กินเลย
อะไรล่ะ
อ่ะไวไฟหน่อยไวไฟขยายหน่อยไวไฟดิ ตีตีตี อร่อยไหม โอ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวยายตีนะ
ไว้งั้นแหละไว้งั้นไม่ต้องเก็บ เก็บเข้ามาหรอก
อ่ะยายตีละ นู่นดูพี่ใหม่กินอะไรนู่นดูพี่ใหม่กินอะไรใหญ่ละนู่น
นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
นู่นพี่ใหม่อยู่นู่นนู่นนี่พี่ใหม่อยู่นี่
แต่เอ๋
ไอ้ถ้วยมีอะไรไหมน่ะ ตักตีนอยู่นั่นน่ะ
อ่ะ
จ้ะ มัม โน่นโน่น